สวัสดีครับ มาเบิ่งพนักงานกันครับให้พนักงานถอยอ้อย เอารถปิกอัพจอดไว้ปากทางคอยแต่งงานเออคือบ่มา รถมันฟรีครับ สงสัยสิฟรีครับ ไปบ่ได้ ถอยอ้อยให้ทางมันเละรถปิกอัพมามาได้ ไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้ข่อยก็ว่าพนักงานก็หายไปใส่ มันมาบ่ได้ ยางมันอ่อนน้ำ ล้อมันหมุน
ล้อมันหมุนลงไว้นะสวยล้อมันหมุนเนี่ยไปแล้ว
หมุนประกอบเนาะ
ไปถึงกล้วยแล้ว
ถอดถอดออกก่อนถอดออกก่อน
ล้อมันหมุนหมุนประกอบ
ถอดจะจับอันนี้เบนออกมาพี่ก่อน
เนี่ยมันขึ้นโต๊ะ
ถอดออกก่อนบุญ
กำไม่ทัน
ถอดเนี่ยถอดเทรลเลอร์เนี่ยไม่ใช่ถอดนะ ถอดเทรลเลอร์บิดออกมานี่ก่อนเดี๋ยวเอาเข็นรถออกก่อน เอา เดี๋ยวเปลี่ยนแผนกันครับ
เอาไว้ก่อน
เอากดกดออก
อันนี้
ใช่แล้วครับ โยกโยกบุญเอา ระวังดีมันโขกข้างบนแตกอะ โยกหน่อยครับ กดอีกเออ ระวังโขกมือข้างบนแตกนะเคยแล้วทิ้ง บัดยามที่ออกออกไม่ไปโขกเล็กใช่เลย
ไม่ได้อะ
นั่นน่ะ
นั่นแหละแหละตัวนั่นแหละ
หมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหมุนออกข้าง
หมุนนะได้ทำมา
หมุนออกมาหลังละหมุนออกมาจาก
หมุนออกข้าง โยกโยกกดอีกโยกกดอีก
จากที่ว่ามันติดเหล็กอ่ะ
เออ
เออนะ ระวังแต่มันโขกข้างบนแตก
ผมตรงนี้
เออเอา
เอาได้
มันหนืดนี่น่ะ
มันเลี้ยงเหรอ เอาได้วะ
เอามันรวมแล้วนะ
เอาเอาหางขึ้น เออ
เออถอดออก บิดออกเลยบิดออกเลย เอารถขึ้นเลยรถเปล่าขึ้นเลยทีนี้
เยอะ
อันนี้ไว้นี่ก่อน เอาเอารถเปล่าขึ้นเลย
ไป
เอาติดเครื่องดิ
เครื่องอ่ะ เอารถ ไม่เป็นแล้ว
น้าแดงนั่งครับไปก่อน
เป็นอยู่แต่ว่า เก็บมือตาย เก็บนี่
ใส่จะละบุญ
ใส่ข้างใน ตัวนี้
บ่ถ้าถ้ามีล้มเลยนี่ล้อเหล็กมันทำงาน
ไปแล้ว
ล้อล้ม
มันไม่มีลม
ลมมันมี
ต้องไปซื้อยางใหม่นะต้องซื้อยางใหม่แล้ว ยางใน
โอ้ยมันไปละอันนั้นละ
ยาง
ยางพังแล้วข้างใน
มันบ่มีมันบ่มีลมมันก็เลยหมุนล้อมันหมุน
เออล้อเหล็กไปแล้วมันหมุนอ่ะ
วายเป็นร้อนเลยวะ
อ่ะไป
ยังไม่เข้าเลย
คนขับจุก
ลูกไฟจุดตับ
เห็นไหมตรงเนินเลี้ยวไปเลี้ยวมาจุกเลย
จับเบาไอ้บุญ
บุญบุญยังไม่เข้าเลย
จับจับ บ่จับเบาจับเบาเขาเดี๋ยวหมุนตึ๊บเขา
เดี๋ยวมาลองเบิ่งใหม่ครับเอาใส่ในเออจะเอาใส่ใน เอาเทรลเลอร์ออกแล้วครับ
เริ่มไม่ออก
เอาแต่หัวหัวจักออกไปก่อน
ยังไงวะ
มันลงมาละเนี่ยมันลงมาละ
คนสตาร์ทไม่เหมือน
ได้มาเนี่ย เอาลองดู
เอาล็อกหัว
ขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปบนแล้ว เออ
ไปอีก
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละ
อ๋อ
พอพอ
คาต้อย คาต้อยไหม
เอาโอเคครับพี่น้องซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวซอยเพิ่นอยู่กันครับ